ไมโครอินชัวรันซ์หรือกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อรายย่อยที่ผ่านมาแต่ละบริษัทก็มีการออกผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆโดยเน้นความคุ้มครองพื้นฐานและต้นทุนต่ำครับแต่ยังขาดการสื่อสารและการทำความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วไปจึงได้รับการตอบรับน้อยครับดังนั้นคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จึงร่วมมือกับสมาคมประกันชีวิตไทยและสมาคมประกันวินาศภัยไทยเตรียมออกไมโครอินชัวรันซ์รูปแบบเดียวทั่วทั้งประเทศครับเริ่มจำหน่ายในเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งไมโครอินชัวรันซ์นี้จะมีความง่ายสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วไปได้มากมีความคุ้มครองพื้นฐานเฉพาะการเจ็บป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตและต้นทุนในการเข้าถึงก็ต่ำครับ
เรื่องของการที่ทางจะมีเรื่องของตัวแบบประกันไมโครพื้นฐานออกมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าจะสร้างเรื่องของการตื่นตัว เรื่องสร้างในแง่ของการที่ว่าคนเนี่ยจะมีความเข้าใจนะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเพราะแบบอันนี้เป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายๆเลย เป็นแบบ หน้าตาน่าจะเป็นแบบประกันอุบัติเหตุ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็มีเรื่องของตัวค่าปลงศพ มีเรื่องของเอ่อตัว เอ่อถ้าเกิดหากเสียชีวิตนอกจากอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีนะฮะซึ่งเข้าใจง่ายมาก นะฮะแล้วก็ ตอนที่ทำออกมาไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่าทำเรื่องของแบบประกัน แต่เป็นการที่ว่าเข้าถึงด้วย เพราะฉะนั้นในการเข้าถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่า เบี้ยประกันเองเนี่ยนะครับก็ต้องเหมาะสมกับกับเป้าหมายที่จะเข้าถึงเนี่ยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของตัว ช่องทางจริงๆช่องทางเนี่ยวันนี้ทางด้านของตัวอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยมีหลากหลายมาก ตัวแทนเอ่ยโบรกเกอร์เอ่ยนะฮะนายหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวห้างสะดวกซื้อเอ่ยเนี่ยนะครับมีเยอะมากนะฮะหรือทางด้านของสาขาของบริษัทเว็บไซต์นะครับของบริษัทเนี่ยเพราะในหลักการจริงๆก็คือว่าออกแบบนี้มาเนี่ยเป็นการที่คนเข้าใจได้ง่ายๆเลยเข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็จะมีการที่ประชาสัมพันธ์ ให้ให้ให้เยอะนะครับเมื่อว่าคนเห็นภาพเข้าใจได้ง่ายเนี่ยแล้วก็จะเข้าใจว่าเออไปเลือกซื้อได้ที่ที่จุดซื้อที่ไหนที่ไหนอะไรพวกนี้นะครับหลักการของความคิดคือคือเรื่องนี้แต่ว่า ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยจะเห็นภาพเห็นคุณค่าของประโยชน์ของประกันนะครับแล้วก็จะไปต่อกับว่าจริงๆแล้วบริษัทประกันเองก็จะมีทางเลือกในแบบประกันอื่นๆเมื่อเขามีความพร้อมมากขึ้น
นอกจากนี้ไมโครอินชัวรันซ์ยังหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเพื่อง่ายและสะดวกในการเข้าถึงการประกันภัยครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและทรัพย์สินและไม่สร้างภาระให้กับคนรุ่นต่อไปด้วยครับ